ได้รับการถ่ายทอดเทคโนโลยีบางประการที่ทันสมัยและล้ำสมัยของเมืองต่างๆโดยเฉพาะการจัดการบ้านเมืองให้สวยงามและร่มรื่น
อืมอืม ค่ะ อืม
โดยเฉพาะเรื่องการกำจัดขยะการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมการอนุรักษ์
อืม
วัฒนธรรมและก็โบราณสถานของญี่ปุ่นเขา
อืม
ค่อนข้าง จะมีเทคโนโลยีหรือความรู้ความสามารถที่เป็นลักษณะของภูมิปัญญาลักษณะเหล่านี้เนี่ย มากทีเดียวถ้า
อืม
ก็ส่วนหนึ่งซึ่งหลายๆจังหวัดก็ยอมที่จะมีความร่วมมือในการเป็นบ้านพี่เมืองน้องเพื่อการแลกเปลี่ยนเพื่อ การเกิดการแลกเปลี่ยนปุ๊บเนี่ยการถ่ายทอดความรู้ความคิดหรือเทคโนโลยีมันก็จะตามมานะครับ ก็โดยเฉพาะคนญี่ปุ่นเขาก็ มีโอกาสที่จะเดินทาง มาเมืองไทยหรือแม้กระทั่งไปต่างประเทศเนี่ย ผมคิดว่าน่าจะมากกว่าคนไทยนะกล่าวโดยสรุปรวมๆนะครับว่าเนื่องจากเขาเป็นเมืองซึ่งค่าเงินเยนเนี่ยค่อนข้างจะสูงแล้วก็ค่าครองชีพก็สูงกว่าเรานะครับเพราะฉะนั้นเขาโอกาสที่มาเมืองไทยเนี่ยเข้ามาได้ง่ายกว่าเพราะฉะนั้น
ค่ะค่ะ อืม ค่ะ และอยู่ได้นานด้วยใช่ไหมอาจารย์
อยู่ได้นานด้วย นะครับอยู่ได้นานด้วยที่สำคัญคือเรา
เพราะว่า
เพื่อนคนญี่ปุ่นก็จะบอกกับเราเสมอว่าไทยกับคนไทยกับคนญี่ปุ่นเนี่ยมีลักษณะ ความรู้สึกนึกคิดหรือนิสัยหรือวัฒนธรรมหรือความเป็นอยู่เนี่ยคล้ายๆกันถึงแม้ว่าจะไม่เหมือนกันเลยทีเดียวแต่ว่ามีบางส่วนซึ่งคล้ายกันและสิ่งที่จูนหากันง่ายคือเรื่องของศาสนา
อืม อืมค่ะ
นะครับเรื่องของการศาสนาแล้วก็เราก็มี ราชวงศ์แล้วก็ญี่ปุ่นเองก็มีระบบมีจักรพรรดิเหมือนกันเพราะฉะนั้นความรู้สึกนึกคิดเรื่องการศาสนาเรื่องอะไรพวกนี้เราจะคล้ายๆกันถึงแม้ในทางปฏิบัติเนี่ยจะแตกต่างกันไปแต่ว่า ก็ถือว่าเรามีศาสนาอยู่ในใจอย่างยึดเหนี่ยวก็คือสอนให้คนทำดีอะไรเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นคนญี่ปุ่นเขา ก็ดูแล้วว่าเมืองไทยเนี่ยก็เป็นเมืองซึ่งน่าอยู่นะครับน่าอยู่ปรับตัวไม่ยาก
ปรับตัวไม่ยากนะคะอาจารย์อืม
แล้วก็มีอะไรอย่างที่ท่านอาจารย์บอกคือคล้ายๆกัน
ค่ะ
คล้ายๆกันเนี่ย
ก็สามารถที่จะใช้ชีวิตอยู่ได้อย่างราบรื่นแล้วเขาก็มาค้นคว้ามา
อืม
อะไรเที่ยวชมนะเมืองเราอย่างมีความสุขนะครับ
ค่ะ
ครับ
ครับ
ไม่เกิดความตระหนกทางวัฒนธรรมมากจนเกินไปนักด้วยนะคะ
มากจนเกินไป แล้วก็สำคัญไม่ได้มีความรุนแรง
ค่ะอืม
มากมายจนเกินไปนะเพราะคนญี่ปุ่นไม่ชอบอะไรที่รุนแรงแล้วก็
อืม
ฉับฉวยแล้วก็ตระหนกทำให้ตื่นตระหนกในคนญี่ปุ่นจะไม่ชอบอยากอยู่อย่างสงบสงบ
อืม สงบสงบนะคะ
นะฮะ
ค่ะอาจารย์ทีนี้ในมุมของมสวในความสัมพันธ์ระหว่างไทยญี่ปุ่นโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องเกี่ยวกับหลักสูตรวิชาเอกภาษาญี่ปุ่นเนี่ยค่ะตอนนี้เป็นยังไงบ้างล่ะคะอาจารย์
ก็หลักสูตรภาษาญี่ปุ่นของเราจริงๆหลักสูตรเรามีมานานแล้วนะครับตั้งแต่ปีการศึกษา
ค่ะ
2529 แต่ว่า เนื่องด้วยเราขาดแคลนบุคลากรนะครับเราก็มาเปิดจริงๆเปิดสอนจริงๆเนี่ยถ้าที่เองเข้ามาทำงานพอดีก็ปี 2536 เป็นวิชาโทก่อนใช่ไหมครับ
อืม
แล้วหลังจากนั้นเปิดวิชาโทมาได้ระยะหนึ่งเราก็เปิดเป็นวิชาเอก แล้วก็ตอนนี้ก็จบไปได้หลายรุ่นแล้วครับแล้วก็หลักสูตรก็มีการพัฒนาและปรับปรุงมาเรื่อยๆนะครับที่ว่าจุดเด่นของหลักสูตรวิชาเอกภาษาญี่ปุ่นของมศวเนี่ยอันนี้เป็นความ อะไรล่ะภูมิใจลึกของตัวเองก็คือว่าตัวเองได้ดูหลักสูตรนี้มาตลอดนะครับแล้วก็ส่วนซึ่ง เสียงที่มาเข้าหูจากภายนอกคือว่ามศวเนี่ยค่อนข้างจะมีทุนให้นิสิตไปเรียนที่ต่างประเทศเนี่ยหลายทุนต่อปีเพราะนั้นรุ่นหนึ่งเนี่ยเราจะได้ทุนไปญี่ปุ่นประมาณ
อืม
6-7 คนต่อรุ่นนะครับซึ่งก็ข่าวมาว่าก็
อืม
อาจจะเป็นมหาลัย ระดับต้นๆมั้งครับที่ให้มีโอกาสให้ทุนเด็กไปอยู่ญี่ปุ่นปีหนึ่งเนี่ยนะครับแล้วก็กลับมาแล้วก็โอนแถมมีหนำซ้ำยังให้โอนหน่วยกิตให้ด้วยเลยด้วยเป็นส่วนหนึ่งของการศึกษาตามหลักสูตรด้วยนี่นะครับก็
อืม
เป็นความภูมิใจของเราอย่างหนึ่งนะครับ
อันนี้เหมือนเป็นการจับมือเซ็นสัญญาเป็นความร่วมมือความช่วยเหลือยังไงคะอาจารย์วัฒนา
ครับเป็นเซ็นสัญญาความร่วมมือระหว่างสองมหาวิทยาลัยนะครับคือหมายว่าทั้งสองมหาลัยแต่ว่าที่เรามีจริงๆแล้วทางด้านภาษาญี่ปุ่นเนี่ย คือจริงๆแล้วมหาลัยโดยรวมมศวเนี่ยมีสัญญากับมหาลัยญี่ปุ่นเนี่ยหลายมหาวิทยาลัยนะครับแต่ว่าส่วนซึ่งเราโฟกัสมาที่ภาษาญี่ปุ่นเนี่ยมีอยู่3มหาวิทยาลัยนะครับ1มหาวิทยาลัยโตเกียววิชาศึกษาต่างประเทศหรือ Tokyo University of Foreign Studies เนี่ยครับ ก็ซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยทางด้านภาษาศาสตร์ อันดับหนึ่งของญี่ปุ่นนะครับก็ ชาวต่างชาติไปก็จะต้องไปเรียนศูนย์ภาษาญี่ปุ่นแห่งชาติที่มหาวิทยาลัยนี้นะครับแล้วก็มีมหาวิทยาลัยเอเชีย University ซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยของเป็นเอกชนที่มีชื่อเสียงแห่งหนึ่งเพราะว่าเป็นมหาวิทยาลัยแห่งแรกๆที่เปิดคอร์สภาษาญี่ปุ่นสำหรับนักเรียนต่างชาติหลังสงครามโลกครั้งที่2นะครับ
อืม
เป็นมหาลัยแรกๆที่รับนักศึกษาต่างชาติเข้าไปเรียนแล้วก็ มหาลัยหนึ่งซึ่งเราเพิ่งเซ็นกันใหม่ได้ยังไม่กี่ปีคือมหาลัย ศึกษาศาสตร์แห่งเมืองนารุโตะนะครับอันนี้เป็นมหาลัยทางด้านศึกษาศาสตร์คือเป็นมหาลัยที่อบรมครูผลิตครู ทุกแขนงนะครับครูประถมมัธยมนะครับ
ก็เหมือนจะเน้นไปที่การสอนแล้วก็เด็กไป
การสอน ครับเรา
แลกเปลี่ยนค่ะ
ครับ วิธีการซึ่งเราได้ทุนมาให้เด็กไปก็คือว่าเราใช้สัญญาสองมหาลัยมาแล้วก็ recommend โดยมหาลัยคู่สัญญาญี่ปุ่นแล้วก็เสนอขอทุนไปที่รัฐบาลญี่ปุ่นนะครับ ก็ทุนนี้บางปีเราก็ไม่ได้เหมือนกันแต่ว่านิสิตก็ยินดีที่จะไป
ไปเองเหรอคะอืม
จ่ายเงินตัวเองแต่ว่าทางนู้นเนี่ยเขาบอกว่าถึงแม้จะไม่รับทุนเต็มอัตราเนี่ยแต่ว่ามหาลัยคู่สัญญาเราก็ ยินดียกเว้นค่าเรียนให้
อืมก็
จัดหอพักให้แต่เก็บค่าหอพักแต่ว่าคือจัดในมหาวิทยาลัยนี่ก็คือถูกกว่าข้างนอกทั้ง
ค่ะ
5-6 เท่าเนี่ยนะครับก็
อืม
เด็กเขาไปได้แล้วเข้าคิวไปกันไม่พอเพราะว่า
อืม
มหาลัยคู่สัญญาเราก็มีแค่3 นะครับเด็กอยากไปมากกว่านั้นเราก็
ค่ะ
ต้องแสวงหาความร่วมมือกันต่อไปนะครับ
ค่ะก็ถือเป็นโอกาสที่ดีของเขาด้วยนะคะ
ครับ
ครับ
อาจารย์
ครับ และอย่างเด็กเองที่ไปเนี่ยส่วนใหญ่จะไปสักประมาณปีไหนครับอาจารย์
ประมาณปี 4เทอมที่ 2ครับ
อ๋อ
คือญี่ปุ่นเนี่ยเวลาเราทำงานร่วมมือญี่ปุ่นเนี่ยเราจะคัดเลือกเด็กเนี่ยร่วงตัวเตรียมแผนล่วงหน้า1ปี
ค่ะ
อย่างน้อย1ปีนะครับอย่างเช่นจะไปปีหน้าเดือนตุลาเนี่ยตอนนี้เริ่มสอบแล้ว
ค่ะ อ๋อคัดเลือกใช่ไหมคะ
เริ่มคัดล่วงหน้าเด็กเขาได้1เขาได้มีโอกาสเตรียมตัว2มหาลัยญี่ปุ่นก็ต้องเสนอให้เสนอชื่อล่วงหน้าเพราะมันมีขั้นตอนอะไรที่ค่อนข้าง เยอะแยะไปหมดนะครับกว่าจะไปถึงญี่ปุ่น
ค่ะ อืมอย่างนี้เท่ากับว่านิสิตอาจจะจบช้าไปกว่าเพื่อนสักเทอมหนึ่งหรือว่า
ครับผมเทอมหนึ่งก็ต้องอย่างน้อยเทอมหนึ่งอยู่แล้วเพราะว่าในสัญญาเราระบุว่านิสิตที่ได้ไปแลกเปลี่ยนลักษณะนี้ต้องมีเวลาเหลือกลับมาศึกษาในสถาบันต้นสังกัดเนี่ยอย่างน้อย1ภาคการศึกษา
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
เราไม่ให้จบถึงแม้จะโอนหน่วยกิตได้หมดก็ต้องรออีก1ภาคการศึกษาเพื่อให้เขาได้
ให้ครบตามที่เขา
ให้ครบตามข้อกำหนดแล้วเขาได้มีโอกาสเรียบเรียงความคิดไม่ปล่อยวัฒนธรรมญี่ปุ่นออกไปมากเพราะว่าเด็กที่ไปกลับมาก็จะค่อนข้างเป็นญี่ปุ่นปีนึงมัน
แค่ปีเดียวเนี่ยนะคะอ๋อ
ปีเดียวนี้เขาค่อนข้างได้บางคนที่เปลี่ยนจากลูกศิษย์ที่เราเคยเห็น ก็เปลี่ยนไปอีกแบบหนึ่งอย่างนี้นะก็มีหลายคนซึ่งค่อนข้างจะ
ค่ะ ค่ะ เป็นยังไงคะอาจารย์คือกล้าแสดงออกมากขึ้นหรือว่า
กล้าแสดงออกมากขึ้นการแต่งเนื้อแต่งตัว
อ๋อแฟชั่นมากขึ้น
ทรงผมแฟชั่นทุกอย่างก็คือแบบ แตกต่างจากคนเดิมซึ่งก่อนไป
อื
ส่วนใหญ่กลับมาแล้
ครับ
ม
วจะมีอะไรเปลี่ยนแต่เปลี่ยนในทางที่ดีขึ้นนะครับเด็กเขามีความคิดความอ่านรู้จักพูดจาเรียบเรียงความคิดดีขึ้นนะ
ค่ะ อืม
ครับ
ครับเพราะว่าไปอยู่นู่นเขาอิสระญี่ปุ่นเขาปล่อยนะครับ
แล้วก็เปิดทางความคิดนะครับให้เด็กได้กล้าแสดงออกแล้วก็แสดงความคิดเห็นที่หลากหลาย
ครับ ใช่ เป็นให้เป็นตัวของตัวเองรู้จักจัดการกับชีวิตของตัวเองแล้วเด็กก็ได้ออกจาก
อืม อืม
ครับ
บ้านไปด้วยแหละอยู่เมืองไทยก็อยู่บ้านบ้างอยู่หอพักแต่ไปอยู่
ค่ะ ต้องดูแลตัวเอง
ครับ
ที่นู่นคือต้องดูแลตัวเองทั้งหมดเด็กเขาก็โตขึ้น
ค่ะ
ครับแต่ถ้าเขาได้ไป โครงการแบบนี้เนี่ยแน่นอนว่าการใช้ภาษาของเขาเนี่ยก็จะดีขึ้นด้วยนะครับ
ดีขึ้นครับ
ค่ะ
ครับ
ครับดีขึ้นมากเลยทีเดียว
ครับ แล้วในขณะเดียวกันเนี่ยมหาวิทยาลัยที่เป็นคู่สัญญาเนี่ยก็มีการส่งนักเรียนญี่ปุ่นหรือว่านักศึกษาชาวญี่ปุ่นเนี่ยมาที่เมืองไทยด้วยหรือเปล่าครับ
ส่งมาทุกปีนะครับทั้ง
ก็มาที่มสว
ที่มสวเท่านั้นครับแล้วก็มาทั้งระยะสั้นก็อาจจะเป็นโครงการอบรมภาษาไทยเดือนหนึ่งก็มีนะ
ครับ
อืมค่ะ
ครับ แล้วก็ที่ปีหนึ่งก็มีนักเรียนภาษาไทยหรือวิชาซึ่งเขาสนใจศิลปะหรือสังคมหรืออะไรสังคมวิทยาอะไรเงี้ยก็มีนะครับ ก็มีทุกปี
อืมไม่แน่ใจว่าพอเขากลับไปแล้วเขาจะซึมซับ วิถีชีวิตแบบคนไทยเหมือนเวลาที่เด็กไทยกลับมาแล้วก็ซึมซับวิถีชีวิตของญี่ปุ่นมาบ้างหรือเปล่านะคะเวลาที่เด็กญี่ปุ่นมาปีหนึ่ง
อืม ครับ ครับ
แต่ก็เป็นโอกาสนะคะเป็นโอกาสที่ดีและในส่วนของอาจารย์ล่ะคะ
ส่วนของอาจารย์ตอนนี้เรายังไม่ได้เนื่องจากเรามีอาจารย์จำนวนจำกัดนะครับเรายังไม่ได้มีการแลกเปลี่ยนทางวิชาการกันจะว่ากันเลยก็ยังเต็มที่นะครับก็มีบ้างตอนนี้เราก็มีอาจารย์ของเราไปทำวิจัยเพื่อจะเรียนต่อที่นู่นก็มีนะครับ
ค่ะ อย่างเต็มที่ ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
ก็มีนะ
ครับตอนนี้ที่สาขาของอาจารย์เองนี่มีอาจารย์ประมาณกี่ท่านนะครับที่
มีอาจารย์อยู่6ครับ
6ท่านใช่ไหมครับ
ท่านเป็นชาวญี่ปุ่น2 นะครับ
ค่ะ
ครับอ๋อแล้วก็เป็นอาจารย์ไทย
ครับ
ค่ะ
4ครับ
โดยตัวหลักสูตรของมศวแล้วเนี่ยนะคะอาจารย์เนื่องจากเด็กได้มีโอกาสได้ไปแลกเปลี่ยนกับหลากหลายมหาวิทยาลัยไม่ทราบว่า โดยตัวเนื้อหาในหลักสูตรเนี่ยเน้น